สวัสดีครับแฟนครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนครับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม วันนี้ก็ช่วงนี้น้องจะมาอยู่บ้านครับ รถอาจจะคึกคักนิดนึงครับผม วันนี้มีธุระกันนิดหน่อยก็เลยแวะเข้ามาครับ นานๆทีปีหนครับ <laughs> บ่ว่าแฟนคลับลืมเราไปหรือยังก็ไม่รู้ครับ จะได้มารีวิวบ้านให้เบิ่งครับ บ้านน้องก็ยังสวยโดดเด่นเหมือนเดิมครับ มีรถตู้คันนี้รถตู้คันนี้ น่าจะรถ แล้วรถใครครับเราไปดูก่อนครับ แต่ไม่น่าจะใช่รถของพระเอกครับ มาดูใกล้ๆกัน อยู่เงียบๆนะครับในบ้านโอ้ไม่หน่อยสะสมต้นไม้มาเยอะเลยครับผม คงเราจะจัดสวนค่อยๆจัดเองหรือเปล่าครับ นี่ครับแล้วเราค่อยๆปลูกเที่ยวครับพี่น้อง สงสัยเราจะค่อยปลูกค่อยตัดไปเองครับ แกะตองเก้าน่าจะรถ บอดนนหรือเปล่าตองเก้า แต่ไม่เห็นรถน้องอิงใส่ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือเปล่าครับ หรือไปทำอะไรก็ไม่รู้ครับ ช่างสียังไม่เข้ามาเห็นไปเปิด สีแล้วอาจจะยังติด ภารกิจหลังอื่นอยู่ครับ ช่างสียังไม่มานะครับผม บรรยากาศก็เงียบๆอยู่ครับก็เห็นได้ยินแต่เสียงป้า กับลุงครับ น้องวิงน่าจะหลับครับผม เมื่อคืนนี้เพิ่นไปแสดงอยู่น่าจะรวยหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดครับเมื่อแรกเห็นว่าจะไปแถวๆบุรีรัมย์ อำเภออย่างน้อยพี่น้องครับประโคนชัยหรือเปล่าผมจำไม่ได้ พี่น้องบ่ได้ฮู้กับพี่มบอกนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่แถวอีสานตอนล่างเป็นส่วนใหญ่ครับ อยู่นี่ปีนี้ยังไม่ฝนตกมาครับ อยากให้ตกมาเหมือนกันครับ อย่างน้อยก็ใส่ต้นไม้ให้มัน เขียวขึ้นมาครับ แปลกครับเอาพวกต้นไม้เนี่ยครับได้ได้น้ำฝนเขาจะ เขียวแล้วก็มีความสุขมากกว่าที่น้ำมาหด มันก็แปลกคือกันครับเป็นธรรมชาติของเขา อันนี้น่าจะเป็นรถบอสนนท์ ช่วงนี้ไม่เห็นพ่อกันชัยครับไม่รู้ว่าสงสัยพ่อกันชัยเป็นรวยแล้วครับพี่น้องเพิ่นก็เลยลืมตาเฮาครับ มาครับมาให้สัมภาษณ์เลยครับสงสัยเพิ่นดังเลยครับพี่น้อง เว้าเล่นครับ <laughs> พ่อกันชัยงานนี้งานเข้าแน่ครับ ไม่รู้ว่ากล่องอะไรเพิ่นหลายๆครับ บรรยากาศมื้อนี้ครับผม อืม ผลครับรีสอร์ท รีสอร์ทพ่อใหญ่ อาชิตะหรือเปล่าบ่รู้ครับไม่รู้เหมือนกัน ด้านบนนี้เย็นดีมากเลยครับเย็นมากๆเลย เย็นอะไรอร่อยครับ ดอกแค่แล้ว โอ้ออกใบยังงามเลยครับแป๊บเดียวเอง มาถึงก็งามเลยครับ ช่วงนี้ก็บ่มีกินหยังให้เบิ่งครับเพราะว่างานมันเหลือน้อยครับเหลือแค่ ทาสีครับ เอาสแตนเลสมาใส่ประตูแล้วใส่รั้วก็น่าจะหมดแล้วครับ เพื่อกันคุยกันว่า สิให้ผมเป็นรีสอร์ทครับ โอ้ยมันบ่ มันต้องงานบริการครับมันเหนื่อยครับงานบริการ เหนื่อยมากเลยครับ ต้อง ต้องเสี่ยงกับการ complain นู่นนี่นั่นครับมัน หลายอย่างหลายอย่างครับ ต้องอาศัยใจรักอีหลีครับถ้าเป็นงานบริการประเภท รีสอร์ทหรืออย่างก็ตามแต่นะครับเนาะ ทุกอาชีพนั่นแหละครับก็คือถ้าเป็นงานบริการนี่คือเหนื่อยมากนะครับ ใช้ความอดทนสูงครับและก็ใจรักจริงๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศบนนี้ครับ มีธุระกันนิดนึงครับ ก็เลยแวะเข้ามาครับวันนี้ แต่น้องวิ่งน่าจะนอนครับ พ่ออีกน่าจะเอารถไป ดูแลหรือเปล่าไปล้างไป เป็นน้ำมันเครื่องบ่แน่ใจครับ บรรยากาศด้านบนครับ ให้ดูมุมสูงๆครับ รอบๆนี้ อยากสิหาหยังให้เบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นก็อยากดูเยอะๆครับ บางคนก็ว่าบ่ต้องเบิ่งแล้วครับ นานาจิตตังครับผู้ใดชอบก็มาครับ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปครับผม ช่วงนี้ผมยังคิดว่าอยากทำ YouTube อีกช่องหนึ่งครับ ที่บ่เกี่ยวกับศรีสะเกษสร้างบ้านครับมาเรื่องสัพเพเหระครับ ไปทุกเรื่องทุกราวครับ ไม่จำกัดการสร้างบ้านครับ อาจจะออกจากการสร้างบ้านไปเลยครับ เป็นเรื่อง เรื่องอิหยังก็บ่รู้ครับที่เป็นกระแสเรื่องคนสนใจครับ ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ครับ สมมุติว่าเราถ่ายแบบนี้ครับก็อาจจะลงช่องใหม่นั่นเลยครับ ไม่ต้องลงช่องศรีสะเกษสร้างบ้านครับ เพราะมีแฟนคลับที่ในกลุ่มคนหนึ่งก็อยากจะดูครับ เดี๋ยวคอยติดตามข่าวนะครับเด้อจั่งใดก็อยากเฮ็ดอยู่ครับ อาจจะเป็น เรื่องสัพเพเหระเรื่องหมอลำเรื่องการใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นไปครับ เรื่องอะไรเรื่องสวนเรื่องชาวบ้านครับ เรื่องอะไรต่างๆ ครับ รวบรวมไว้ในช่องนี้ครับ เรื่องที่เป็น <tsk> ไม่เป็นสาอ่าไม่เป็นอะไรส่วนใหญ่เน้นบันเทิงมากกว่าประมาณนี้ครับ ประมาณนั้นครับ ยังไงก็ ติดตามครับยังไงก็ถ้าเปิดดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามให้หน่อยครับ คลิปนี้พี่น้องศรีสะเกษสร้างบ้านขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ